เราทุกคนมีอิสระตั้งแต่เกิดเลยนะคะ มีอิสระที่จะเป็นตัวเอง มีอิสระที่เราจะหัวเราะออกมาได้ ยิ้มออกมา ร้องไห้ อยากจะแสดงออกความรักต่อกัน อารมณ์ต่างๆ มันคือธรรมชาติของเราทุกคนนะ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่กล้าที่จะแสดงออกอารมณ์นั้นออกมา เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ ในระหว่างการเติบโตของเราอะ เราจะเริ่มมีกรอบ มีความคิดที่มาครอบเราอะเยอะมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นน้องๆ เวลาที่ไปเข้าสังคมไปเจอเพื่อน แล้วเพื่อนอะทำแบบนี้เหมือนๆกัน แล้วเราไม่อยากทำสิ่งนั้น เราจะดูแปลกแยกจากคนอื่นไหม เราก็ฝืนใจตัวเองให้ทำเหมือนกันกับเพื่อน หรือแม้แต่เวลาที่ลูกร้องไห้อะค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่บอกว่าหยุดร้องเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หยุดนะ ฉันจะจัดการเธอ มันทำให้เด็กกดข่มอารมณ์ของตัวเองไว้ ไม่กล้าแสดงออกอารมณ์นั้น พอคนคนหนึ่งกดข่มอารมณ์ตัวเองบ่อยๆ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วฝังลงในจิตใต้สำนึกของคนนั้น พอรู้สึกแย่กับตัวเองบ่อยๆ ก็จะรู้สึกไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ จึงทำให้คนคนหนึ่งไปเจอเหตุการณ์ที่ทำไมคนพูดแบบนี้ ทำแบบนี้กับเรา ทำไม่ดีกับเรา เรารู้สึกแบบไหน เราจะไปเจอคนแบบนั้นค่ะ เราทุกคนน่ะมีช่วงที่เราเคยเป็นอิสระมากๆ ให้น้องลองย้อนกลับไปอ่ะ เจออิสรภาพในตัวเองที่เราจำได้อ่ะ มีครั้งไหนไหมที่เราเคยอยากหัวเราะแล้วเราหัวเราะออกมา อยากร้องไห้แล้วเราก็ได้ร้องไห้ออกมา มันไม่ใช่ความอ่อนแอนะคะ การที่เราแสดงอารมณ์ต่างๆ เราแสดงออกได้หมดเลย แต่มันจะต้องไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ถ้าน้องอยากจะร้องไห้ มันโอเคมากเลยที่น้องจะร้องออกมาในพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่เห็นลูกกำลังอยากจะร้องไห้อะค่ะ ปล่อยให้เขาได้ร้องไห้ออกมาเลย พอเราได้แสดงความรู้สึกแบบที่เราต้องการอะแล้วเราจะเจอจุดที่อยากจะหยุดร้องไห้ด้วยตัวเองอะร้องจบแล้วก็คือจบ ก็คือหยุด รู้สึกดี มันโอเคที่ได้ทำสิ่งนั้น มันยอมรับในอารมณ์นั้นของตัวเอง แล้วเราจะได้เห็นตรงนั้นเลยว่า เฮ้ย เราเลือกที่จะร้องไห้ เราร้องไห้ได้ เราเลือกที่จะหยุด เราก็หยุดได้ เราจะเห็นเลยว่าชีวิตอะเลือกได้นี่นา งั้นฉันอยากจะยิ้ม ฉันยิ้มได้เลย อยากจะหัวเราะ ฉันหัวเราะได้เลย ถ้าวันนี้น้องอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอะ คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกประสบความสำเร็จอะ อิสระสิ่งแรกอะที่เราจะให้ตัวเอง คืออิสระทางใจนะคะ อิสระในการได้เป็นตัวเอง ได้ตามความรู้สึกของตัวเองไป แล้วเมื่อเราได้ทำเราจะรู้สึกดี ยอมรับตัวเองได้ เราจะเริ่มแผ่ขยายไปอิสระทุกด้านของชีวิต